เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเอาชีวิตรอดภายในแมปหนึ่งนั่นเอง ซึ่งภายในแมปนี้นะครับแมปจะหายทุกๆ1 chunk นะฮะภายใน 1 นาทีกันนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ฮะเรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนั่นเอง และก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้ฮะคุณผู้ชมเรากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองแต่คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมฮะ เรามีเกมเมอร์โกดหรือว่าพ่อตาของเรานั่นเองตบมือไอ้โกดตบมือ
ไม่มีผิดคนแล้วผิดคนแล้วไม่มี
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นแค่พี่โกรสนะฮะนี่ต้องเติม
แล้ววะ เออพีซ
พี่
พี่โกสเกเร
ที่มีรอเรือคุณผู้ชม
พี่ <laughs> เกเร
แต่มันไอ้โกดมันค่อนข้างจะใจเกเรนะฮะคุณผู้ชมช่วงนี้นะฮะหลังจากที่เรากับเกมเมอร์โกดได้ห่างหายกันไปนานนะฮะคุณผู้ชมว่าไอ้โกดเนี่ยก็ไป stream
<laughs> ใช่ครับผม เพิ่งไปเจอมาล่าสุด
ไอ้โกดไป stream ในแพลตฟอร์มสีฟ้านะฮะซึ่งผมก็ไป stream เหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับผม
<laughs> เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากติดตามทั้งพวกเราสองคนนะฮะภายในแพลตฟอร์มนั้นนะฮะสามารถ
<laughs> ครับผม
คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะทุกคนโอเคไหมโอเค
ใช่เฮ้ยต้องเอารูปให้เขาดูแล้วรูปถ่ายคู่กันอะ
อ๋อเหรอโอเคงั้นขึ้นรูป
<laughs>
<laughs> easy บอกแล้ว เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเรามาแบบเบาๆก่อนละกันนะฮะก็คือการเอาชีวิตรอดนะฮะเราจะให้เวลาเกมเมอร์โกเตรียมตัวนะฮะประมาณ1
ใช่
นาทีพอ
โอ้ <laughs>
1 นาทีพอ และหลังจากนั้นเราจะไปเอาชีวิตรอดเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าโกดไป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 1 นาทีนะ1 นาทีนะ
1 นาทีเว้ยเอาเว้ย
ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้สี่ทุ่ม56นะฮะเพราะฉะนั้นให้ถึงสักประมาณสี่ทุ่ม58ก็ได้สี่ทุ่ม58โอเคไหม
เอาหน่อย ครับผม เอ
สี่ทุ่ม58พอ
อ58
แล้วหลังจากนั้น
แต่ไปเบิ่มๆคือลือ
ไว้เพื่อนกูจะทำให้เกม Minecraft นี้เกิดหายนะนั่นเอง
โอ้โห
แค่ฟังชื่อนะมันก็
ไอ้น่าอย่างเงี้ยเหรอ
มันแน่นอนอยู่แล้วการอ่านกับกูมันไม่มีอะไรที่ธรรมดาอยู่แล้วเพื่อนมันต้องมี
hardcore อีกแล้ว
สิ่งแปลกปลอม <laughs> ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเข้าใจไหม
ในไมน์คราฟไม่นะ
ใช่แล้วด้วยความที่ว่าไอ้โกดนะฮะคุณผู้ชมมันไปอยู่เกมอื่นมาซะนานนะฮะผมเลยให้มัน
เออ ใช่ครับ
รื้อฟื้นสำหรับ
หรือฟื้น <laughs>
ต้นกำเนิดของเกมเมอร์โกดนั่นเองนะฮะทุกคน
ใช่ครับผม
เนี่ยต้นกำเนิดของเกมเมอร์โกดมันเกิดจากเกมสี่เหลี่ยมซื่อๆแบบนี้นี่เองทุกคน
เอ้ยมัน สี่เหลี่ยม
<laughs> สี่เหลี่ยมซื่อๆเอาโตครับไปไหนเอานี่อ่ะคุณผู้ชมโอเค58แล้วเว้ยโกดพร้อมที่จะเจอความหายนะแล้วหรือยังล่ะฮะเพื่อน
เอาละได้ละ
โอเค
พร้อมแล้ว
ถ้างั้นเราทำการใช้คำสั่งเลยฮะคุณผู้ชมนั่นคือ Data Pack แล้วก็ Enable เรานะฮะป้องไปหนึ่งที เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเว้ยเพื่อนนายจะเจอความแหลกที่นายจะไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะเพื่อนนะตอนนี้มันแหลกจังวะไอเวน
โอ้ นั่นสิ
หรือว่าคอมเราสองคนมันกากเกินไปวะโกดถามจริง ทำไมมันแหลกอยู่วะ
คอมมันนุบ
คอมมัน
ชิด
พวกผมไม่ผิดนะฮะทุกคนแต่ว่าคอมมัน noob เกินไปนะ
เออ
โอเคเอ้ยเตรียมอุปกรณ์ก่อนเตรียมอุปกรณ์ก่อนโอเค
คอมมันนุบชิด
เฮ้ยจริงคอมมัน noob โถพวกผมมาไม่ผิดอยู่แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะอุ้ยแถวนี้มีสัตว์เยอะเลยว่ะแถวนี้มีสัตว์เยอะเลยว่ะเฮ้ยโกดอยู่ไหนวะเพื่อนอยู่ข้างล่างเหรอนี่นาย
เออ <chuckles> อยู่ข้างล่างไงล่ะ
นี่นายลงไปข้างล่างงั้นนายอาจจะเจอความหายนะก็ได้นะเพื่อนนะแต่ว่าตอนนี้
ใช่แล้ว ยังไม่ลงไปไหนเลย
ความหายนะยังไม่เกิดขึ้นไวโกดทำไมความหายนะมันยังไม่เกิดขึ้นวะ
โอ้ย อะไร
โอ้ my goodness bro เนี่ยละโกดนี่คือความหายนะที่กูกำลังพูดถึงนั่นเองเพื่อนเป็นไงความหายนะนี้ถือว่าใหญ่หลวงไหมนี่ถ้าเกิดสมมติเมื่อกี้มึงยังลงเหมืองอยู่นะ
อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไปเลยอ่ะ
ถ้าเกิดเมื่อกี้โกดยังลงเหมืองอยู่นะทุกคนผมบอกเลยว่าไอ้โกดลงไปคุยกับรากมะม่วงเนี่ย
ไปแล้ว ไปหวันเลยอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่ว่าโตครับกูยังอยู่นะเว้ยโกดอ๋อก็เท่เลยเพื่อนโอเคเอาข้วานสักหน่อยนะฮะคุณผู้ชมไอ้โกดเรา
อ๋อ เย โอ้โห
เฮ้ยโกดกูอยากลงไปผจญภัยใต้โลกกับเพื่อน <laughs> มันเป็นไปได้ไหม
เอาเลยลุยเลย
มันเป็นไปได้เจสยาเลยดีกว่าเพื่อนมันไม่เอานะไม่เอานะเอ้ยมันไม่ดีไม่ดีเราเพื่อนกันนะเราก็ควรที่จะอยู่ด้วยกันนะเราไม่ควรที่จะทอดทิ้งกันเข้าใจไหมโกดนะเดี๋ยวกันนะลงไปหน่อยมึงลงไปเดี๋ยวมึงขึ้นไม่ได้หรอก <laughs> ขึ้นมา
เออหวาดเสียว <laughs> เออหวาดเสียวจัดเลย อืม เอาเหรอ <chuckles> เสียวเสียว
ไม่ไป
หวาดเสียวจัดเลย
เราลองเซอร์เวลดูเพิ่มเติมกันดีกว่าเพื่อนเอ้ยมันมีแค่หลุมเดียวหรือเปล่ามันอาจจะแบบไม่ได้มีเยอะไงโกดเข้าใจป่ะอันนี้มันแบบแค่เริ่มต้นเว้ย
เออ อยู่แม่งเจอหลุม
มันเป็นหลุมโอ้หลายหลุมเลยเนี่ยโอ้โหเกมนี้เราจะเล่นกัน
โอ้โห
หลายหลุม
หลายหลุม
ใช่แล้วโอ้ยโกด
เยอะเหลือเกิน
หลุมสองมาแล้วเลยคุณผู้ชม
โอ้โห
หลุมสองมาแล้วหลุมสองมาแล้วโอ้ไอ้โกดมึงลองลงไปคุยกับ bedrock ได้ไหมเอาไหมทดสอบไหมทดสอบไหม
ตายเหอะ อะไรเลย
ลงไปคุยกับ bedrock เอาไหมลงไปคุยเอ้ย ไอ้โกดฉลาดเลยคุณผู้ชม ว้าวไอ้โกด
เกือบแล้ว เฮ้ย
เกือบแล้วคุณผู้ชมเกือบ กูเกือบแล้วเมื่อกี้กูประมาทเกินไปเว้ยโกดคือกูประมาทเกินไป
โดด วืดไปเลยเกือบแล้ว
เฮ้ยกูนึกว่ากูจะไปถึงแบบตรงมึงอะไรเงี้ยเพื่อน ที่ไหนได้มัน hardcore เกินไปว่ะมัน hardcore มากกว่าที่กูคิดไว้ว่ะ
โอ้ เกือบแล้วที่แบบไหลปุ๊บไปแล้ว
ใช่ทุกคนเอาเป็นว่าผมกับไอ้โก๊สลงไปคุยกับรากมะม่วงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อีกหลุมหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะไหนตรงนี้มีทีนี้เหรอโอ้โหสามหลุมไปเรียบร้อยแล้วไอ้โก๊สโอ้โห
อีกหลุมหนึ่ง เอออีกหลุมหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ยแต่พอมันมีหลุมแบบนี้มันบ่งบอกเลยนะว่าตรงไหนมันแบบว่ามี dungeon อะไรประมาณเนี้ยเพื่อนนะมันเป็นอะไรที่เท่นะใช่ใช่ใช่เอ้ยแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเจอหมู่บ้านนะฮะทุกคนเพราะฉะนั้นโอ้ยไอ้โก๊ส
เออ ใช่แล้ว ย่า
เรามาช้าเกินไปว่ะเพื่อน
โอ้ สี่หลุม
<laughs> เรามาช้าเกินไปที่จะช่วย <laughs> ไอ้หมูไม่ใช่หมูด้วยวัวน้อยเอ้ยแกะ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 โป้งไปหนึ่งทีอ้าว
ไปแล้ว เอา
ชิด โอ้ยอย่างน้อยเราก็น่าจะสามารถช่วยเหลือหลังที่เหลือหลังอื่นๆได้นะเพื่อนนะ
ใช่
โดยการที่เราจะเข้าไปต่อสู้กับโกเลมถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยโกด เฮ้ยกูมีอะไรสนุกสนุกทำเลยเพื่อนเดี๋ยวหลังจากที่มึงตีโกเลมไปใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมึงก็ให้มันเดินตามเส้นทางมาไว้เพื่อนแล้วมึงก็ตีมันตกลงไปข้างล่างโอเคไหมโกดโอเคไหมนี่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 สร้างทางให้สร้างทางให้โกดตีมาตีมาตีมาวิ่งมาเลยอ้าว
เออ เออ
<laughs> ไอ้โกด What the โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมอายโกดมาแล้วโกดมาแล้วนี่แหมโกดนี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆเลยทุกคนเดี๋ยวผมทำให้คุณผู้ชมดูนี่แน่นี่แน่มาโกเลมเราต้องเขาเรียกว่าเกิดการหลอกล่อก่อนเว้ยโกดเน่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 เอ้ยมาแล้ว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 โกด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 โกเลมมาแล้วเว้ยโกเลมมาแล้วเว้ย
แตก เออ เอาดูเลยอ่ะ
เฮ้ยโกดโกดโกดตีมันตกไปตีมันตกไปเพื่อนตีมันตกเร็วตีมันตก <laughs> easy เป็นไงโอ้โหเราไม่ต้องออกแรงเว้ยโกดทุกอย่างมัน
ตกเอง ไปแล้ว
easy มากๆเลยเว้ยเพื่อนเห็นไหมบอกแล้วโอ้ยโกดข้างๆหมู่บ้านนี้มันก็ไปแล้วเว้ยเฮ้ยโกดโกดมึงดูแกะนู่นโกดแกะลอยแกะว่ายนะ
เออ โอ้ หลุม เฮ้ยตึงตึง ตึงตึง ตึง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 
เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นแกะว่ายน้ำเฉยเลย
ตื้อตื้อ
เฮ้ยแม่งโหดว่ะ
ตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยแสดงว่าชะตามันยังไม่ถึงคาดว่ะโกดไอ้แกะตัวเนี้ยเนี่ยแต่ว่าเราจะทำให้มันถึงคาดยังไม่โกดดูจากทรงแล้วไหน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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวปุ้งนี่นี่แน่นี่แน่
อืม ตึงตึง
<laughs> โอ้โห
โอ้โหเศร้า
เศร้าว่ะเศร้าเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะแกะน้อยเอาเป็นว่าเราจะส่งเพื่อนนายไปยมโลกด้วยแล้วกัน
เศร้าแซด
<laughs> นี่แน่ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ย
ไปหวันเขาเรียกไปหวัน
คุณผู้ชมอันนี้ผมขอทำการ spoil หน่อยด้วยความที่ว่าไอ้โกดเนี่ยมันไม่ได้เล่นเกม Minecraft มานานมากนะฮะมันเลยไม่รู้ว่าในเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยนะโกดนะคือในถ้ำเนี่ยนะหรือว่า
ครับผม อ่ะ ครับผม
dungeon เนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นเพื่อนมึงลองมองลงไปเห็นไหมถ้ำมันมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นเข้าใจไหมด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยเรากำลังเล่นอยู่
เฮ้ย อืม
Minecraft เวอร์ชัน
เฮ้ย เออว่ะ
1.17.1 นะเข้าใจไหมไหนไหนไหน
ว้าวผมไม่เล่นมากี่เวอร์ชันวะเนี่ย
เออ โอ้ก็เยอะอยู่นะเพื่อนนะ <laughs> เยอะนะ
โอ้โห
เยอะอยู่นะไอ้โกดน่าจะหายประมาณปีหนึ่งได้มั้งคุณผู้ชมประมาณปีกว่าได้นะฮะซึ่ง
ปีเลยนะ
ใช่ถือว่าเป็นอะไรที่นานมากเลยเพื่อนแต่ว่ารอบนี้แม่งหายไปทั้งภูเขาเลยไว้โกดรอบเนี้ยสุดยอด
อืม อื
โว้เห็นว่าถ้ามันดูใหญ่มากยิ่งขึ้นเลยเว้ยเพื่อนถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันเก่าเราที่เราเคยเล่นกันเนี่ยนะคือถ้ามันจะไม่ได้มีสเกลที่ใหญ่มากขนาดเนี้ยนะฮะคุณผู้ชมเข้าใจไหม
ม เออว่ะก็จริงแล้วมีอะไรเพิ่มมาด้วยเนี่ย
เออ อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอนมีมึงกลับเข้ามาด้วยเห็นไหมเห็ <laughs> นไหมนี่กูโทรหาโมแจงเลยกูบอกว่าเฮ้ยฮัลโหลเดี๋ยววันเนี้ยนะเดี๋ยวเกมเมอร์โกจะมากับกูช่วยปล่อยตัว
ก็ว่าอยู่ <laughs>
1.17.1 มาหน่อยนี่แค่นั้นเองแล้วแม่งก็ปล่อยมาเห็นนะอัตเตอร์นะกูนี่ทำได้ทุกอย่างจริงเลยโกด
เออโอ้โห ว้า
<laughs> ลงมาคุยกับล่ามะม่วงกันดีกว่าเพื่อน
เอามันลงไปด้วย โอ้โหหลุมโอ้หลายหลุมเลย
โอ้ มันจริงๆแล้วมันกว้างมากเลยนะเว้ยโกดถ้าเกิดเจอเวอร์ชันเก่าอ่ะคือปกติแล้วเนี่ยเราจะไปถึงแค่ชั้น0ใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเจอจริงๆอ่ะคือมันจะติดลบเลยเว้ยติดลบ
อืม อืมอืมอืม
<laughs> มันลงไปลึกได้อีกมากกว่านั้นอ่ะแบบติดลบได้เลยเว้ยเพื่อนคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าลึกมากๆเลยมึงคิดว่าถ้าเกิดตรงน้ำแอ่งน้ำทะเลทรายแบบนี้นี่
อุ้ย โห อืมอืม
เราจะโดนเอาตี
อืม อืม
<laughs> มึงกดโห
นี่ไอ้
มึงโมโหอะไรวะ
ไอ้เอ้ย
กูไม่จะ
ไม่ได้ตีนานขอตีหน่อย
มันอ๋อกูนึกว่ามึงโมโหกูแล้วมึงก็เลยไปลงที่เต่าน้อยน่าสงสารจัดเลยเนี่ย โอ้กลางทะเลทรายนี่ก็หายไปหนึ่ง
นี่ นี่
chunk เหมือนกันนี่ไหนโกดกูนึกว่ามันจะไม่หายเนี่ยโอ้โห
เอาเหรอ
เออว่ะนั่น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 ไหนนะโอ้หายไปสองหลุมเลยว่ะเดี๋ยวก็นะไอ้ตรงเรือนี่จำได้ว่ามันน่าจะมีกล่องอ่ะนี่ไงมีกล่องมี
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
ว้าวว้าวนี่คืออะไรมันจะบอกนะว่ามึง
อะไรเราติดลบอ่ะติดลบอ่ะติดลบเนี่ย
เออใช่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 มัน
ติดลบเออ
<laughs> มันติดลบจริงๆนะเว้ยทุกคนอันเนี้ยผมพูดตรงๆเลยไอ้โก๊ตมันอาจจะไม่รู้นะฮะเพราะว่าไอ้โก๊ตมันเพิ่งกลับเข้ามาเล่นอะไรประมาณนี้เอ้ยโก๊ตไม่เป็นไรเว้ยเพื่อนนายมาหาเราเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจะทำการพานาย
ผมดูแล้ว เฮ้ย
on tour โดยการนั่งเรือคู่เฮ้ย
ได้เลย
งุยนั่งเรือคู่เดี๋ยวนะไอ้นั่ง
เหลือกู
ใช่แล้วใช่แล้วอัน
คิมินาโตริโตอินะนาจินะอานาอิโต
เอ้ยมึงช่วยเอาเพลงนี้ออกจากหัวกูหน่อยได้ไหมวะเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเราจะลองดูเขาเรียกว่านี่ไงโก๊ตเขาเรียกนะแม่น้ำวนแม่น้ำวนนอนะแม่น้ำวนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโก๊ต
คิมิ เออ เออนึกถึงนี่เลย
มึงเห็นเส้นกลางๆไหมเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
เราจะผ่านไปด้วยกันว่ะเราจะผ่านไปด้วยกัน
กูว่าเสียงอะ กูว่าเสียงมันคงต้องเฮ้ย
เราจะผ่านไปด้วยกันโก๊ต ไอ้โก๊ต
เอา
เราทำ
เอา เอาเรือเรือเรือ
โอ้ สรุปแล้วคือพวกเราสองคนรอดนะคุณผู้ชมแต่ว่าเรือไม่รอดเรือไปหวันแล้วเว้ยโก๊ต
เรือ เออ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้
นี่มันแจ็คกับโรสนี่หว่า
เออเฮียโอ้โหเนี่ยแจ็คดอสันเลยนี่หว่าขนาดเนี้ย
เออ
สรุปเมื่อกี้มาลองมาถึงชั้นไหนไว้โก๊ตไหนลองดูดิลองดูดิเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนโอ้ no no
ได้ไง
โอเคเพื่อน
ฮะอ้าว
กูยิ่งกว่าติดลบเลยเพื่อน
เอาลงนอกโลกซะแล้ว
เออกูไปนอกโลกเลยนะ
เออ
และเนี่ยแหละคุณผู้ชมคือการที่เราได้พาเกมเมอร์โกดนะฮะ
หลุมอวกาศ
comeback กลับมาภายในเกม Minecraft พร้อมกับเจอหลุมที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะฮะมันเป็นภัยธรรมชาติโกด
โอ้โห
ลุงตู่ก็บอกอยู่ภัยธรรมชาติเข้าใจไหม
ธรรมชาติผม
เราจะต้องสวดมนต์ก่อน
ธรรมชาติจริง
มันต้องสวดมนต์ก่อนนอนนะและหลุมนี้จะหายไปเพื่อน
ๆอ๋อ สึนามิสึนามิมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออ
โอเคเพราะฉะนั้นนะผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมแล้วก็ชอบพวกเราทั้งสองคนนะฮะก็ฝากให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนด้วยนะฮะเพราะตอนนี้นะพวกเราสองคนนะย้ายไปใน
ครับผม ได้แล้ว
Facebook กันด้วยแล้วนั่นเองนะครับ
หนีแล้วครับไม่ทำแล้ว
ใช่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 หนีเอ้ยทำไอเวนกูทำ
YouTube อะหนีแล้ว เอาเอาเหรอ
<laughs> มึงใจเย็นดิเอ้ยมึงอย่าเพิ่งหนีคนเดียวแต่
<laughs>
<laughs> โอเคก็วันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม